พี่คะติดต่ออ่าตัวของพ่อล่าสุดได้เมื่อไหร่คะติดต่อได้เมื่อไหร่คุณบอกว่าประมาณห้าทุ่มใช่ไหมแล้วเขาบอกเขาจะไปไหน
นี่เป็นแฟนครับ
อันนี้เป็นพี่เป็นพี่สาวของน้องชายค่ะ แล้วก็เป็น
ขอทางหน่อยครับ
เป็นเอ่อ
เป็นอะไรครับขอทางหน่อยขอ
คนที่ตายเขาเป็นเสี่ยวพ่อค่ะเป็นเพื่อนพ่อหนูค่ะ
เสี่ยว
ยังค่ะสอบสอบน้องชายอยู่
เป็นอันเป็นเอียงกับผู้ตายค่ะ
อ๋อเป็นพ่อเป็นยังบอกบอกบอกว่าเดี๋ยวนี้น้องก็อึ้งไปสักพักหนึ่ง
จ้ะ
พ่อเป็นหยังบอกพี่มา
เออ
ก็เลยวางสิ
จ้ะจ้ะ
พ่อโดนขาโอ้โหช็อกแบบเป็นโรคเพชรด้วยแล้วนะ
อืม
ท้องอืดแบบโอ้โห
แต่ว่าตอนนี้เขาเขาจับคนร้ายได้แล้วความรู้สึกเขาเป็นยังไงตอนนี้
โอ้โหอยากเห็นมันว่ามันเป็นคนบ่มันขาได้แม้กระทั่งคนเป็นเป็นสดๆมันก็เป็นคนด้วยกัน
อืม
หนูแบบว่าอยากถามว่ามันเป็นคนไหม
อืม
เอาอะไรทำจิตใจ
อืม
แค่นั้นแหละอยากรู้อยากถาม
เพราะว่าสภาพศพก็โหดร้ายเนาะ
จะโหดมาก ไม่ใช่คนไทยด้วย
อืม
พม่ามันฆ่าคนไทยไม่ใช่เหรอคะ
เพิ่นเฮ็ดหยังให้เขาแบบรู้สึกว่าสบายใจจนแบบทำลายจนใดแน่
บ่รู้คือกันค่ะเพราะว่าพ่อบ่เคยบอกอย่างให้ฟังเลย
อืม
ก็ทักกันย่ำเฟซหากันก็ปกติธรรมดา
อืม
ถามข้าวถูกสุขกันธรรมดาจ้ะ
จ้ะ
บ่มีหยังเกินนั้น
เขาคิดในความคิดของเขาคิดว่าเป็นลักษณะใดคะเป็นการอันขาชิงทรัพย์หรือว่าเป็นแนวใด
บอกบ่ถูกค่ะบ่ว่าบ่รู้น้ำพ่อเลย ตอบบ่ถูกและข้อนี้จ้ะ
จ้ะ
บ่รู้จริง ๆ ค่ะ ตอบบ่ถูกอ่ะ
เราเป็นหยังก็ถึงเอารถกลับไปบางบัวทอง เอาเอาไปแถวบ้านเพิ่นนั่นแหม
อืมบ่เข้ามันทักอยู่หันบ่หรือว่าจังได
เขาไปกลับอยู่แถวนั้นแหม
อ๋อ
ก็แปลกใจ
จ้ะ
อืม
นี่ก็งงคือกันค่ะบ่บ่เข้าใจคือกันว่าเพราะเพราะหยังค่ะเพราะหยังโอ้โหตอนแรก เออน้องน้องเอ่อน้องแฟนบอกว่าต้องการเงินสองหมื่น
อืม
คือบ่บอก
จ้ะ
อืมสิสิได้หาให้
ผู้ใดต้องการเงินสองหมื่น
คนที่มันจับไป
อืม
บอกว่าต้องการเงินสองหมื่นคือบ่บอก
อืม
ถ้าบอกก็จะหาให้แม่นบ่ค่ะว่าต้องก็บ่ต้องมาขากันแบบนี้
ม แสดงว่าพอถ้าเขาจับตัวได้แล้วเขาก็โทรมา
ค่ะ
ลักษณะ เอ่อ เรียกตัวประกันจั่งซี้บ่ค่ะ
ค่ะแม่นค่ะ
อืม
โทรหา อ่า แฟนน้องชายอะ
ค่ะ
จ้ะ
เขาให้เวลาเราหาเงินเท่าใด
บ่รู้ให้เวลาบ่ให้เวลา เพราะว่ารู้แค่นี้ค่ะ เพราะว่าน้องเขา เขาก็ตัดสายไปเลย
อืม
อืม
แล้วลูกชายเพิ่นนั่นตัดสินใจแจ้งความบ่ตอนที่เขาโทรมาขอเงินสองหมื่น
อืม ลูกชายนั่นบ่รู้เรื่อง
ค่ะ
ไม่รู้เรื่องเลยค่ะ
อืม
ไม่รู้อะไรเลย
อืม
จ้ะ
เขาโทรศัพท์เอาใส่ใส่เบอร์ผู้ตายนี่บ่โทรมา
จ้ะ แล้วก็โทรหาน้อง แล้วก็โทรหา เอ่อ แฟนน้อง
เช้า
อืม
ที่คบกันน่ะ ที่ตอนนี้
เขาเขาคือรู้รู้เบอร์กันซั้นนั้น
ในโทรศัพท์
ในโทโทรศัพท์ของพ่อ
เอ่อ ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วมี
อืม
แล้ว
เสียงร้องมาด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ แล้วทีนี้พ่อน่ะเขาบอกว่าห้ามบอกลูก ห้ามบอกลูก ลูกชาย ห้าม ห้ามบอกยอด เขาบอกอย่างเงี้ย
อืม
เนี่ยยอดเล่าให้ฟังนะ
ค่ะ
มาบนรถ เล่าให้กันฟังมาบนรถ
อ๋อ อืม
ก่อนถึงเนี่ยค่ะ
อืม
เขาโทรหาช่วงกี่โมงคะพอรู้ไหม
โทรหาใครคะ
เอ่อ
ที่โทร
ยอดเห
คนร้าย
หา
รอคะ
อะค่ะ
ยอดโทรหาประมาณ
ที่โทรหา
4 โมงเย็น
บ่อั่น
ค่ะ
ผู้ ผู้ก่อเหตุที่โทร
คน
อ๋อ
ผู้ผู้ก่อหา
หาเราน่ะ
อ๋อ ผู้ก่อเหตุโทรหาเรา บ่รู้ว่าจักโมงค่ะ
อืม
อืม
แต่ว่าน้องเขาบอกว่าประมาณ 9 โมงเช้ารึประมาณนี้นี่ล่ะ
แล้วเพิ่นคือบ่แจ้งความซั้นน่ะ เพราะว่าแบบถูกจับตัวไปเรียกเงิน
ก็บ่รู้ว่า ก็ เอ่อ แฟน แฟนน้องเขาแบบคุยแบบบ่ชัดเจน
อืม
อืม
จ้ะ
ก็เลยยังไม่รู้ว่ามันคืออะไร
แม่นค่ะบ่
เราบ่เชื่อบ่ บ่เชื่อว่าเป็นเรื่องจริง
เชื่อบ่ เชื่อ ปกติน้องชายบอกว่าเชื่ออยู่แต่ว่าภาวนาขออย่าให้เป็นแบบนี้ คิดไว้มันก็เป๊ะ
อืม
เป๊ะทุกเรื่องอะค่ะ
อืม
เขาบอกว่าไม่อยาก ผมไม่อยากคิดเลย เขาบอกอย่างเงี้ย บ่อยากคิดแบบนี้ว่าพ่อต้องโดนแบบนี้
อืม
ๆ เขาบอกว่าต้องโดนจั่งแบบเนี้ย
ทำไมทำไมพ่อมาขับรถกะกลางคืนนะฮะ
แปลกค่ะ น้องชายเขาบอกว่าแปลกมาก เขาบอกว่าผมเข้าเร็ว
ค่ะ
ปกติออกกลางคืนคือ
เป็นคู่กะกัน
ยอดใช่ พ่อออกกลางวัน
อืม
ออกกลาง กลางวัน
จ้ะ
น้องชายออกกลางคืน
อืม
แต่เขาบอกว่าแปลกมาก ทำไมผมต้องเข้า
อืม
เข้าเร็ว เขาบอกว่าเงี้ย เข้าบ้านเร็ว คือพ่อเขา
อืม
รถอะ
อืม
ต้องหาเงินใช่ไหมคะว่าง
ค่ะ
ว่างไม่ได้
อืม
ค่ะ แล้วเขาบอกว่าแปลกมาก
หนูถามงี้ ผู้ร่วมขบวนการเขามีคนไทยเหรอ ในเมื่อพวกพม่าพวกนี้พูดไทยไม่ได้
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่ามีไหม
แล้วเขาพูดกับเราเขาเป็นพูดภาษาไทยหรือพูดภาษาอะไร
ยังไม่เห็นหน้าเขาเลยอะ
อืมไม่ตอนที่โทรมา
ตอนเนี้ย
โทรมาเรียกเงินสอง
โทรมาหา
ไม่
หมื่นอะ
น้องเอ่อ
โทรมาหายอด
น ไม่ โทรหาเอ่อ
เมียยอด
แฟนค่ะ
อืม
แฟน แฟนของน้องชาย
เขาพูดไทย
เขาก็พูดอะ พูดไทยไม่ชัด เขาบอกว่าพูดไทยไม่ชัด
อืม
พูดไม่ชัดเขาบอกว่าเงี้ย น้องชายเล่าให้ฟังนะ มาบนรถ
ค่ะ อืม
ค่ะ
โอเค
ก็รู้แค่นี้ค่ะ
อืม
ครับ
แต่ว่าไม่รู้จักนะกับคนก่อเหตุ ครอบครัวไม่รู้จักกับคนก่อเหตุใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะ ไม่เคยเห็นหน้า ไม่เคยรู้จักเลย
อืม
ไม่เคยเห็นค่ะ
พ่อพ่อเขามีเขามีทรัพย์สินอะไรไหมฮะที่บ้าน
มีไหม ก็ปกติของชาวนาเนาะค่ะ มีก็มีนา
เออ
มีบ้านธรรมดา มีรถแท็กซี่คันหนึ่ง ก็แค่เนี้ยค่ะ
ครับ
แล้วเวลาไปขับแท็กซี่แกจะเอาอะไรไปด้วยบ้าง
ก็ทำมาหากิน
เอามีมีมีทองหยองมีอะไรพวกนี้ไหม
มีทองหยองอะไรไหม
ไม่มีค่ะ ไม่มี
อืม
ไม่มีค่ะ
บ้านที่ขอนแก่นแกมีอะไรไหม
ก็ปกติก็มีปกติของชาบ้านนอกอะค่ะ ก็มีแค่บ้าน
อืมบ้านที่ดิน
ค่ะแค่นั้น
ลูกกี่คนอะ
เออเขามีลูกเนี่ย ยอดคนเดียว
อ๋อลูกคุณยอดคนเดียว
แล้วมีลูก
เขามีปัญหาอะไรกับลูกไหมเคยมีปากเสียงทะเลาะกันไหมทะเลาะกันเองอ่ะไม่เคย
ไม่ไม่เคยมีค่ะไม่เคยมีค่ะ ไม่เคยมีที่ไปเห็นนะไม่เคยมีอะไรเลยคือพ่อลูกกันเนาะ
จ้ะ
รักกัน
รักกันมาก มีอะไรก็รอกัน ถ้าถ้าไม่เห็นยอดก็โทรหา
อืม
เฟซหา เฟซหาบอกว่า
อืม
เห็นยอดไหมเห็นน้องไหม
จ้ะ
เนี่ย ตลอดเลย
อืมอืม
ยังไม่นานเนี่ย คุยกันยังไม่นานเฟซอะ
จ้ะ คุยกันล่าสุดเมื่อไหร่
เออ ไม่แน่ใจนะคะ
คุยกับคุยกับคนใต้บ่
จ้าล่าสุดคือ เนี่ย ถามหาลูกชาย
อืม
แม่บอกว่ายอดไปหาไหมวันนี้ เออ เขาบอกว่าหมอให้เอารถมาให้เขาบอกว่าเรียกลูกชายว่าหมอ เออคุยกันแบบพ่อลูกเนาะ
อืม ค่ะ
ยังไงจ้าพ่อก็คือไม่เข้าใจเขาไงหนูไม่เข้าใจ
อืม อืม ค่ะ
เขาบอกว่า หนูก็บอกว่า โทรหายอดสิเขาบอกว่าโตๆกันแล้ว ไม่รับสายเขาบอกลูกชายไม่รับสายแค่นั้นก็
อืม
ค่ะหนูก็ว่าอ๋อจ้ะพ่อแค่นั้นเองค่ะเนี่ยค่ะ
อืม
คุยกัน
จ้ะ
ล่าสุดกับพ่อคนที่ตาย
อืม
ค่ะ
ค่ะ
พี่รู้เห็นไหมว่าพ่อเป็นอะไรตาย
ก็
ไม่เห็นครับไม่เห็น
เราเราเราได้คุยโทรศัพท์กับพ่อคนสุดท้ายเมื่อไหร่ครับ
ไม่ได้คุยเลยพี่
เป็นแฟนคุยเหรอฮะ
เออ แฟนคุยไหม
ล่า อันนี้ผมไม่ทราบล่าสุดผมกินข้าวเมื่อวานแค่นั้นนะครับ
แล้วเรารู้ว่าพ่อเสียชีวิตตอนไหน
เที่ยงครับ รู้จักแม่
อืม
แล้วแล้วแล้วที่บอกว่ามีคนโทรโทรเฟซมาคุยกับพ่อจริงไหม
โทษเป็น
ที่บอกว่าเรื่อง
อัน
เป็นเสียงพ่อ
เงินน่ะ
อันนี้ผมไม่ทราบครับ ผมไม่ทราบจริง
อืมแล้ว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 เมื่อคืนเราอยู่ไหน
อยู่อยู่บ้านอยู่ผมอยู่ที่บ้าน
ทำทำทำไมพ่อมาขับรถกะกลางคืนนะครับปกติแกขับกะกลางวัน
อืม
ก็ผมเข้าบ้านไปครับผม
อืมเข้าบ้านไปกี่โมงอะสี่โมงเย็น
ห้าทุ่ม
เรารู้ไหมว่าพ่อยุ่งเกี่ยวกับการพนันอะไรยังไง
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้เหรอ
ครับ
อืม
อันนี้ผมไม่รู้จริงครับ
พ่อเคยบอกว่าพ่อเดือดร้อนเรื่องเงินอะไรอย่างงี้ไหมเคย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 มีคนมาทวงหนี้พ่อไหม
ไม่มีครับ
ไปที่เกิดเหตุนะครับพี่
หน้ายับแล้ว
สวัสดีครับ
ยับ
ตุ๊บอ่ะตุ๊บตับอ่ะ
อืมเนี่ยโดนเนี่ยกำลังก็ถ้าถ้าเป็นกระท้อนเนี่ยอร่อยเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
เราฆ่าเขาใช่ไหม
เราเราทำหรือเปล่าเราเราทำหรือเปล่าสรุป
ไหม เราเราเป็นคนฆ่าเขาไหมสรุป
สรุปใครเป็นคนทำ
ฮะสรุปเราเราเราเป็นคนทำไหม
เราพูดได้ ใครใครคนทำ
ลูกเขาเกี่ยวข้องด้วยไหม
โทษนะครับ
ขอโทษนะครับพี่ครับ